แล้วดูตัวจริงมอง <laughs> เอ้ยแล้วตัวตัวสำรองมอง นี่เป็นไงทุกแว็บยังไงก็ใช่
เออเออเออมาเลยนะเออเลยล็อกก่อนนะ
ใช่เลย
ก็เดี๋ยวเหยียบซ้ายหน่อย
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงทุกคน ไม่เหมือนตรงไหนอาจารย์แท็ก
กล้องกล้อง
นี่
กล้องเนี้ยกล้องนี้นะไม่มีอะไร
อ่ะมาวันนี้จะวันนี้ใครอยากได้หนังสือคนตื่นธรรมนะ นี่อันนี้ตัวจริงทุกคนนี่ นี่ นี่นี่ปัดไว้พวกปัดแมงวงแมงวันนี่ นี่ เริ่มเริ่ม อาจารย์เบียร์คนตื่นหรือยังอย่าอย่าอย่า
ไม่พี่เบียร์
นี่ไหมพร้อมเป็นไงเหมือนทุกแว็บ
นั่งตรงนี้
คล้ายๆไม่คล้ายละ
เบียร์หันมามองหน่อยจะได้ล็อกไปล็อก
นี่เหมือนโอ้โดดดินี่ มาวันนี้ใครอยากถามอะไรถามมา พ่อมาใส่นี่ละฮาละ เลื่อนมาเจอตกใจเหมือนกันเหมือนเลยยังไงก็ใช่เหี้ย ยังไงก็ใช่ มา โถนนะกระโถนนะกระโถนนะนี่ถ้าถ้าอาจารย์นะกระโถนนะ โถนนี่นี่กระโถนยังไงก็ใช่
ได้เลยนะอาจารย์เบียร์
เป็นไงเป็นไง
ได้เลย นี่ระยะน่าจะ
งวดที่แล้วให้ไปแล้ว หกสาม งวดไปแล้วให้ไปแล้วไปเหมือนไหมคุยเยอะเด็ก มาถ่ายรายการอาจารย์เบียร์
สาธุอนุโมทนาด้วยนะขอบคุณมากๆเลย
เฮียนั่นไง นั่นไงว่าแล้ว เล่นกู
<laughs> สาเกสาเก ลูกสาเกมันร่วงปกติอาจารย์ไลฟ์สดมันก็ร่วงอย่างนี้ตลอดทุกวัน
แต่ปกติไม่ร่วงเวลาคนมา
ร่วงมันก็ร่วง ร่วงปกติแหละแต่ปกติคนมันไม่ได้มาเพราะจะไม่ได้เข้ามาไง
รู้ป่ะตอนแรกรู้เลยว่า แผ่นดินไหวเอาแล้ว ไอ้สัตว์นี่นี่อันนี้กูเตรียมวิ่งแล้วนะ
กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมึงลงจากตึกเจ็ดชั้น
สามสิบวิ
เออไปสามสิบวิ
นี่เตรียมวิ่งแล้วนะไอ้บอกเมื่อกี้ไปแล้วนะ ไม่ไม่อยู่แล้วนะคือแบบทิ้งเลยกูทิ้งอาจารย์เลย กูวิ่งเลยเมื่อกี้ถ้าใครเห็นไลฟ์ตอนนี้กูวิ่งเลยอะตัดต่อให้ด้วยนะนี่มาปุ๊บวิ่งปั๊บเลยนะ
กูเห็นสันดานเลยเนี่ย
โอ้เมื่อกี้แบบจังหวะโบ๊ะบ้ามากอะอุ้ยตกใจเลยอาจารย์กูว่ากูต้องวิ่งแล้ว ขวัญมาขวัญมาไอ้แท็กอาจารย์ขอบคุณมากครับ
อาจารย์อนุโมทนาด้วยนะขอบคุณมากๆเลย
ไปแล้วนี่จะวิ่งแล้วอีกนิดเดียว ไอ้เหี้ย อาจารย์ช่วยอวยพรหน่อย
เอาอวยพรเนาะให้มีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต
ครับ
คือเราทุกคนเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องประกอบด้วยสติ
อืม
ต้องรู้เนื้อรู้ตัวแล้วใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผล
อืม
หลักเกณฑ์หลักการเอาหลังเนี่ยอิงหลักไว้
อืม
อย่าเป็นไม้ปักเลน
อืม
ใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมดอย่างเงี้ยใครทำอะไรก็เชื่อไปหมดโดยที่ไม่รู้จักตรวจสอบตรวจตาให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดกันมาข้อมูลที่ให้กันมาในโลกโซเชียลทุกวันเนี่ยมันมีสารพัดหลายข้อมูล
ครับ อืม
จริงบ้างไม่จริงบ้างดังนั้นเราอย่าพยายามเป็นคนหูเบาตัดสินใจใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยด้วยการที่เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
อืม
เราไม่ชอบก็เลยด่าเขาเกลียดเขาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาดังนั้นก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยมีสติสำรวมระวังในตัวเอง
ครับ
เราดีแล้วหรือยังก่อนที่จะด่าคนอื่นเขา
อืม ครับ
เราปฏิบัติได้แล้วหรือยังทำได้แล้วหรือยังก่อนที่จะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นเราต้องมีความหนักแน่นในการใช้ชีวิตแล้วก็พรที่สำคัญที่สุดคือให้เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบการยอมรับตามความเป็นจริง
อืม ครับ
รู้จักประมาณในการใช้ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่ประมาทใครทุกคนก็ตามเนี่ยในการใช้ชีวิตถ้าเราอยู่บนหลักคำสอนพระพุทธเจ้านำคำสอนพระพุทธเจ้าไปเป็นแนวแถวแนวทางในการใช้ชีวิตคนนั้นย่อมมีความสุขแล้วเอาคำสอนนั้นไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอย่าดันทุลังในการเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีโทษมีภัยมากมายแล้วไม่คิดจะขวนขวายในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย
อืม อืม
ดังนั้นขอให้ขวนขวายในการเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงที่สุดแล้วเนี่ยในสงกรานต์นี้ถือว่าเป็นปีปีใหม่ไทยเนาะ
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ
อืม
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวเองทางกายวาจาใจ
อืม
อันสุจริตทำกรรมใดไว้ให้ได้รับผลของการกระทำนั้นและส่วนใครมีทุกข์อยู่ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคใครมีสุขดีอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปถึงที่สุดแล้วเนี่ยขอให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในปีใหม่ไทยเนี่ยปีสงกรานต์เนี่ยให้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
อย่าย่ำอยู่กับที่พัฒนาศักยภาพพัฒนาความรู้พัฒนากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตัวเองที่ทุจริตเปลี่ยนเป็นสุจริตให้ได้ในปัจจุบัน
ครับ
แล้วความสุขเราจะมากความทุกข์จะน้อย
อืม
ขอให้เราตั้งสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตามแนวตามแถวตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าต่อไปอย่างมั่นคงทุกคน
ครับผม แล้วฝากให้วัยรุ่นที่เล่นน้ำสงกรานต์หรือปาตรงปาร์ตี้ขับลงขับรถให้ปลอดภัยอาจารย์ฝากให้เด็กๆเหมือนเพราะโอ้โหอย่าลืมนะสงกรานต์อาจารย์โอ้โหมันมัน
อืม ก็ฝากเล่นกันแต่พอดีเนาะอย่าประมาทพลาดพลั้ง
ครับ
อย่าหลงระเริงในการเล่นอะไรพวกเนี้ยจนแบบขาดสติ
อืม
สติเป็นตัวสำคัญมากโดยเฉพาะการดื่มเหล้าเมายาเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีการทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาถึงชีวิตเรา
ครับ
ชีวิตเราคนเดียวไม่พอมันอาจจะถึงชีวิตคนอื่นด้วย
อืม
ถ้าเราขับรถอะไรต่างๆนานาในการเดินทางดื่มแล้วเนี่ยพยายามอย่าไปขับรถ
ครับ
ไม่ว่าจะเมาหรือไม่เมาก็ตามไม่ต้องไปพูดเรื่องเมาไม่เมาถ้าแค่กลืนลงลำคอ
อืม อืม
ไม่ต้องไปขับรถ
ครับ
เดินทางด้วยตัวเองหรือไม่ก็นอนตามคูคลองไปเลยก็ได้
อืม
นอนได้ในเมื่อเล่นได้ก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมได้เหมือนกัน
อืม
ก็ฝากเตือนสติเล่นอะไรก็ตั้งอยู่ความประมาทใครที่เขาไม่อยากเล่นเราอย่าไปเล่นกับเขา
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเราเล่นกับเฉพาะคนที่เต็มใจจะเล่นกับเรา
อืม
หรือถ้าไม่มีใครเล่นก็เล่นกับตัวเองแล้วอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนสัตว์ให้ได้ยากอย่าไปเอาน้ำไปสาดสัตว์เดรัจฉานบางตัวมันไม่ได้ต้องการชอบน้ำไปเอามีเอาเอาน้ำไปสาดไปยิงมันแรงๆอะไรเงี้ย
อืม
พอเห็นสัตว์มันวิ่งหนีแล้วมันดูตลกจังเลยอย่าไปทำแบบนั้นมันเป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากเพราะนั้นก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างมีความสุขมีสติสัมปชัญญะอย่าตั้งอยู่บนความประมาทอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นในการเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย
ครับ สุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงพวกเวลาเล่นน้ำสงกรานต์กินเหล้าแล้วหมาชอบกัดกันบ้างอาจารย์
ก็นั่นแหละสุดท้ายมันก็ต้องสติเนาะ มึงอย่าไปตั้งหลักตั้งเกณฑ์ว่าโอ้โหมึงเล่นน้ำกันสาดกันนี่หน่อยมันจะเป็นจะตายไม่งั้นมึงก็ไม่ต้องเล่นนอนอยู่บ้าน
<laughs> เออ
ถ้าใครจะเล่นแล้วคิดจะไปทะเลาะกับชาวบ้านจะไปตบตีกับชาวบ้านมึงนอนเอาพัดลมเป่าหำอยู่บ้าน
เออ
เอาน้ำน่ะสายยางน่ะฉีดขึ้นหลังคาแล้วมึงก็เอาตัวไปนอนรองอยู่ชายคาให้น้ำมันไหลลงมาลาดตัวมึงจะได้สบายใจไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกับชาวบ้านเขาสร้างปัญหาให้กับสังคมนอนอยู่บ้านมึงไม่ต้องไปเล่นกับผัวกับเมียมึงน่ะสะดวกที่สุด
อันนี้ฝากถึงเขาหรือฝากผม
เออถ้ามึงทำไหมล่ะถ้ามึงทำก็มึงโดนด้วยเอออย่าไปทำ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ โอเคนะครับ
เปลี่ยนชุดแล้วเริ่มเป็นตัวเองหน่อยแล้วนะ
ตำรวจ
อันนี้พุ่มกับพุ่มกับ สวัสดีจ้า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 
อาจารย์ลงก่อนลง
วันนี้ย้ายมาครับเลยมาเนี่ยตัวอาจารย์
มา
จ้า
ครับ
ไงตำรวจ
เดี๋ยวอาจารย์ขอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งเนาะ
เออตำรวจมาตำรวจมาทุกคน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เชิญเชิญนั่งเลยจ้าเชิญนั่ง
ตำรวจมาตำรวจลงแล้วตำรวจลงแล้วอาจารย์โดนแล้วโดนรวบแล้วเร็วอาจารย์
<laughs>
อาจารย์ตำรวจมา ไปเร็ว ไปเร็วหนีก่อน
อ๋อ
เร็ว
ร้อนขาหมดเลย
เนี่ย เหมือนเราเป็นแก๊งอะแก๊งอาจารย์
เดี๋ยวมาดูการถ่ายทำพอดีอาจารย์
อ๋อจะดูอยู่ใช่ไหมอ่าดูก่อน
ไม่ใช่พอดีเห็นอยู่พอดี
อ๋อ
ตามอาจารย์อยู่ตลอดนะ
อ๋อ พัดลมถึงอยู่ไหมเนาะ
เอาเอาไว้
ได้ได้ได้ขอบคุณมากเลยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณมากเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่
ได้ครับ
นักอภิธรรมสอนบอกสอนผิดเรื่องศีลแปดนอนเตียง สามจุดห้า ได้ครับเขาจับผิดอย่างเดียวนอนได้ทำไมอ่ะ ทำไมจะนอนไม่ได้พระพุทธเจ้าบัญญัติเหรอห้ามนอนเกิน สามจุดห้า ฟุต ก็ สามจุดห้า มันนอนได้ก็เตียงไม้มึงก็นอนไปสิกูไม่ได้มึงนอนบนฟูกนี่ใครบอกไม่ได้กูจะกระโถนตบปากมัน พระตามวัดยังนอนเลยก่อนมาด่ากูสอนผิดไปดูสภาพจริงด้วยว่าเขานอนอะไรกัน หกฟุตยังมีเลยกูจะบอกให้ ห้ามนั่งนอนที่นอนอันสูงและใหญ่ สามจุดห้า ฟุตใหญ่เหรอ อืม เนี่ยกูเบื่อมากเลยเวลาถูกหวยเนี่ยคนเข้ามามีแต่หวยหวยหวยเนี่ยเต็มไปหมดเลย feel แบบกูกลับมาทวงคืนบัลลังก์อะ comeback กลับมาแล้วอย่างเงี้ยหลังจากหายไปนาน ปัจจุบันได้กลับมาแล้วอย่างเงี้ย เกือบจะหลับแต่กลับมาได้กูจะดังอีกครั้งเพราะหวย ไม่ใช่เพราะสอนธรรมะนะเพราะหวย ทำสถิติไว้ห้างวดติดกูจะดูซิรอบนี้กูจะทำสถิติกี่งวด แม่บ้านอาจารย์เป็น เอฟ ซี อาจารย์ร้องกรี๊ดบอกถูกหวยอาจารย์ห้าสิบบาทดีใจมาก มึงเป็นลูกศิษย์ เอฟ ซี กูแบบใดเนี่ยกูบอกว่าไม่ต้องเล่นหวยแต่พวกมึงก็เล่นกันฉ่ำเหมือนกันนะเนี่ย เอฟ ซี แบบใด กูสอนว่าไม่ต้องเล่นหวยอย่าโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของคนอื่นเขาแต่ซื้อฉ่ำกันทุกคนกูงงมาก